อ้าวโอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับบอทที่ใช้งานได้ปัจจุบันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ที่แอดมินใช้อยู่นะครับ คือจะเป็นตัวของ GoManager เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดสาม นะครับ เอ่อวันนี้เราจะมาสอนวิธีการใส่ Proxy ด้วย แล้วก็วิธีการรันให้มันใช้งานได้ปกติทั่วไปนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ อ่า ทุกคนก็ให้ทำการ Download เอ่อไฟล์ GoManager กับโปอะไรเนี่ย PokemonGoGUI นะครับ ซึ่งอ่าตัวนี้ไฟล์เดียวมันจะเป็นตัวของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็น หนึ่งจุดสามจุดสาม นะครับ เราต้องโหลดมาควบคู่กันนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับ เมื่อเราทำการ Download เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า ให้ทำการเปิดส่วนของ GoManager นะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี้ลบก่อน โอเค เดี๋ยวนี้จะบอกสูตรวิธีการใส่รหัสแบบเอ่อรวดเร็วนะครับ โอเค ไม่ต้องมานั่ง add ทีละอันอะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีไฟล์ config มาแจกกันด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นเอ่อไฟล์ config ที่แบบว่ากำหนดไว้ที่เวล ยี่สิบห้า ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะยิงโปเกมอน ไอ วี เอ่อ แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ โอเค อ่ะ นี่นะครับ อันนี้คือหน้าตาของ หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับ ผมจะลา เอ่อ จะลากออกมาไว้ข้างนอกนะครับ โอเค อ้าว ต่อไปนะครับ เมื่อผมทำการแตกไฟล์ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเปิดไปที่ PokemonGoGUI นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการลาก PokemonGoGUI มาใส่ในในไฟล์เอในโฟลเดอร์ของ GoManager ที่ผมได้ทำการลากออกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค เสร็จปั๊บ แล้วก็วางทับไปเลยนะครับ move and repack หรือเปล่า โอเค อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเข้ามาดูส่วนของโปรแกรมกันนะครับ โอเค อ่า นี่นะครับ ก็จะได้หน้าตามาแบบนี้นะครับ ก็วิธีการเปิดใช้งานก็ อันนี้จะเป็นของ พี ซี พี ดี ซี เอ้ยไม่ใช่ของ พี ซี นะครับ โอเค ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะ โอเคนะครับ เปิดโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับหนึ่งหนึ่งวันมันจะเอ่อได้ได้ประมาณเวลหนึ่งถึงยี่สิบสองนะครับภายในหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ พักสักยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะเปิดทำการให้นะครับ ก็คอยดูนะครับ โอเค กด yes นะครับ โอเคนะครับ show status โอเค อ่าตอนนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันของ หนึ่งจุดสามจุดสาม นะครับ ก็ ต่อไปจะมาสอนวิธีการ add ไอ ดี นะครับ โอเค ให้คลิกขวาที่หน้าจอโล่งๆนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการสร้าง อ่า แท็ก อันนี้ธรรมดาขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งว่า แป๊บหนึ่งนะครับ YouTube นะครับ โอเค อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปิดขึ้นมาแล้วก็วิธีการใส่รหัสนะครับ คือเราจะได้แอดทีละห้าตัวหกตัวอะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า โอเค นี่นะครับ สมมุติว่า ไอ ดี ของคุณคือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า password ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ่า แล้วก็ ไอ ดี ต่อไปก็เว้นบรรทัดลงมาเลยนะครับ ก็ใส่ปกตินะครับ ให้มันเรียงต่อๆกันมานะ แต่ว่าอันนี้ผมจะทำแบบว่าไม่ให้ซ้ำกันนะครับ โอเค โอเคนะครับ หลังจากให้ทำการกด save นะครับ อันนี้คือจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ไอ ดี นะครับ โอเค อ่า ต่อไปนะวิธีการ add นะครับ ถามว่า add ยังไง คลิกขวาในหน้าต่างของพื้นดำๆนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ import account นะครับ แล้วก็ไปที่ default นะครับ โอเค ต่อมานะครับค้นหาไฟล์ที่ชื่อว่า YouTube นะ เพราะผมได้ทำการตั้งไว้ชื่อว่า YouTube นะครับ โอเค เอ่อ นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะทำการ add account เข้ามา แปด ไอ ดี นะครับ โอเค ต่อไปนะจะมาสอนเกี่ยวกับส่วน ใส่ไฟล์ config นะครับ คือว่า config นี่วิธีการใส่รวบทีเดียวคือ รวบ เออ นั่นแหละ กดรวบเลยนะครับ คุมดำไปเลยนะครับ คุมน้ำเงินไปเลย แล้วก็คลิกขวา ไปที่ setting import config นะครับ โอเคนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เอ่อ ก็ผมจะหาส่วนของ Sniper แปดสิบ ไอ วี นะครับ อันนี้ซึ่งจะเป็น ตัวแจกของผมนะครับในวันนี้ โอเค อ่า ตอนนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังมีการอัปเดตอยู่นะครับ เอ พี ไอ ตัวใหม่ยังไม่ออกมานะครับ ให้เราคลิก edit ไปดูตรวจสอบของส่วน stop on เอ พี ไอ update นะครับ ของใครติ๊กอยู่ให้ติ๊กออกทันทีนะครับ โอเค Proxy อ่า โอเคนะจะมาส่วนของ Proxy นะครับ ก็คือว่าใครมีก็ติ๊กส่วนนี้นะครับ ใครไม่มีก็ติ๊กออกไปนะครับ โอเค อ่า แต่นี้ผมจะมาสอนส่วนของ Proxy ด้วยนะครับ อ่า วิธีการใส่ Proxy นะครับ ให้ไปที่ Proxy ซ้ายมือด้านบนนี้นะครับ คลิกปั๊บ คลิกขวา Add Single Proxy Proxy นี้มีเช่านะครับ สิบห้า ไอ พี เพียง สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเยอะแถมเยอะครับ โอเค อ่า อันนี้ผมจะใส่ ไอ พี นะครับ โอเค เดี๋ยวผมปรับตั้งค่าเป็น หนึ่งร้อย เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะผมว่าจะสักร้อยห้า ร้อย ไอ ดี ขึ้นไป โอเค อ่า ส่วน connect fail นี่นะครับ ก็ปรับเป็น หนึ่งร้อย เลยก็ได้นะครับ อ่า สังเกตได้นะว่าถ้าเกิดส่วนนี้ fail ครบ หนึ่งร้อย อะไรเงี้ย ขึ้นสีเหลืองเนี่ย ให้ทำการคลิกขวาแล้วมาที่ clear ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถรันได้นะ เพราะว่าบางคนจะงงทำไมถึงรันไม่ได้ ให้มาตรวจสอบของส่วนนี้ด้วยนะครับ โอเค อ่า เสร็จแล้วนะครับ add proxy นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวนี้พี่ เอ่อ ผมจะทำการลบ account ที่ผมใส่มั่วออกไปนะครับ แล้วก็จะเป็น account ของผมนะครับ โอเค สำหรับใครที่ต้องการติดต่อซื้อ account แบบว่าหลายๆ ไอ ดี นี่ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ก็ หนึ่งร้อย ไอ ดี ราคาอยู่ที่ เอ่อ สองร้อย บาทนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ add account นะครับ ของผมจะเป็น เอ่อ ไหนวะ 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 account you โอเค อ่า ของผมจะเป็น หนึ่งร้อย ไอ ดี นะครับ ก็คือว่าตัวนี้ผมได้ทำการปั้นมาเมื่อวานนี้เองนะครับ โอเค อ่า ต่อไปนะครับ ผมจะทำการใส่ เอ่อ เอ่อ ส่วนของไฟล์ config นะครับ โอเค ก็คือไฟล์ config ผมนี่คือตั้งค่าแบบว่า ไม่ต้องอัปเดต เอ พี ไอ นะครับ โอเค แล้วก็ใช้ proxy เลือก proxy อัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการรัน proxy นะครับ เอ้ย รันโปรแกรมนะครับ โอเค ผมจะรวบรันทีเดียวเลยนะครับ หนึ่งร้อย ไอ ดี โอเค fail ไปบาง ไอ ดี นะครับ โอเคนะครับ อ่า กด start นะครับ ก็คือว่า อธิบายส่วนหนึ่งนะครับว่า เอ่อ ซ้ายมือเนี่ยครับ ส่วนที่มันขึ้น account เนี่ยเธอมันขึ้นว่า โปเกอะไร โปเกแบนแทมอะไรอย่างงี้คือว่ามันจับโปเกมอนครบครบขีดจำกัดแล้ว แล้วก็โปสต็อปครบขีดขีดจำกัดแล้วนะครับ โอเค อ่า นี่ก็รอสักครู่นะครับ มันก็ทำการโหลดอัปเดตนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีการ fail login บ้างอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูสักครู่นะครับ ก็จะมี เอ่อ จะมีการขึ้นโปเกอะไรครับ โปเกแบนแทมอะไร โปกแบนแทมอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค อ่า นี่คือมันจับครบขีดจำจำกัดเลยนะครับ เพราะว่าผมปล่อยไว้เมื่อวานนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับ ตอนนี้มันสีแดงๆ เราไม่ต้องไปพยายามมันนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันกำหนดให้เรียบร้อยแล้วว่าหนึ่งวันจับได้กี่ตัววันเสาร์ได้กี่รอบอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็รันนะครับ อ่า ทั้งหมด ได้แล้วนะ นี่รอนหนึ่งวันก็ได้ น่าจะได้ประมาณเวลยี่สิบสองนะครับ ตามที่ผมบอกไว้นะครับ โอเค อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ ว่าจะขึ้น fail นะครับ โป๊กแบน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นซ้ายมือนี่ครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวรอก่อน อ่า โอเคนะครับ ให้สังเกตส่วนซ้ายมือนะครับ จะมีสีเหลืองนี่นะครับ ส่วนของใครจับยังไม่ครบมันก็ยังรันได้ปกตินะครับ อ่า เห็นไหมครับ โปเกมอนแบน อ่า แป๊บนึงนะครับ อ่ะ แบนแทมอะไรแบบนี้นะ คือว่ามันจับโปเกมอนครบแล้วเรียบร้อย มันก็จะหยุดให้เรานะครับ ไม่ใช่ว่าคุณโดนแบนนะครับ ไม่ใช่นะครับ โอเค นี่นะครับ ก็คือว่าเรารันปกติเรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อย ไอ ดี โอเค อ่ะ นี่นะครับ หนึ่งร้อย ไอ ดี นะครับ ไม่มีเฟล โอเค อ่ะ เห็นไหมครับ มันจะทำการหยุดให้เราเลย ปกตินะครับ หยุดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากนะครับ คุณนอนเลยก็ได้ อะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ ผมจะมานำเสนอกันนิดนึงนะครับ อ่า ทางเราได้มีการขาย Account นะครับ ซึ่งเป็น เอ่อ เลเวล สามสิบ นะครับ ซึ่ง เอ่อ Stardust แต่ละตัว เก้าแสน up นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองร้อย บาท โอเค อ่า อันนี้เวล เวลเท่าไหร่ เวลสามสอง สามสิบ อ่า นี่นะครับจะเป็นตัวละครของ เลเวล เลเวล สามสิบ นะครับ อ่า นี่นะครับ เลเวล สามสิบ นะครับ ส่วน Stardust นะครับ เอ่อ ซูม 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 มันไม่ชัดเว้ย Stardust เนี่ยมันอยู่ที่หลัก เก้าแสน นะครับ โอเค ราคาขายก็อยู่ที่ สองร้อย บาท โอนธนาคาร ถ้าเกิดเป็นทูนี่ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดซื้อเยอะก็ลดให้เยอะนะครับ อย่างเช่น เอ่อ สิบ ไอ ดี เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ โอเค รหัสเปลี่ยนได้ทุกอย่าง โอเคนะครับ แล้วก็จะมีเวล สามสิบสอง อ่า เวล สามสิบสอง ซี พี ก็ตกประมาณ เก้าแสน เหมือนกันนะครับ โอเค อ่า นี่นะครับ โอเคนะครับ ไอ ดี เวล เวล สามสิบสอง นี่ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ โอเค ไม่ขายกันแพง โอเคนะครับ อ่า สำหรับใครที่ต้องการจะเช่า Proxy นี่ก็สามารถคลิกใต้ คลิกเพจใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ส่วนใครต้องการซื้อ ไอ ดี ก็สามารถคลิกเฟซส่วนตัวได้นะ ก็จะมีลิงก์แปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ เว็บ เอ้ย จะมีโปรแกรม เออ ลิงก์ Download โปรแกรมนะครับ แล้วก็ไฟล์ config ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ อันนี้ก็อัปเดตล่าสุดวันที่ สิบเก้า นะครับ ก็สามารถทดลองกันได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ